เฮ้ย เฮ้ยลุง ไปก่อนไปก่อน ใช่ไหมใช่ไหม
มึงระวังมึงระวัง
ลุงไปก่อนเลยลุงไปก่อนเลย สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle2 นะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็ได้เข้าป่ามาอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือโซนนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาถ่ายเลยนะทุกคนก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือผมได้ยินข่าวมาจากเพื่อนผมนะครับ ทุกคน ว่าช่วงนี้นะครับ มีโจรชุดดำนะครับกำลังอาละวาดเลยนะทุกคน ก็ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ แต่เพื่อนผมหลายๆคนก็ น่าจะเจอกันไปแล้วนะครับ พอผมยังไม่เคยเจอเลยนะว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะทุกคน <coughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ ทุกคน <coughs> โอเคครับทุกคน เรามา <coughs> สำรวจกันเลย โอ้ คือป่าโซนนี้ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับทุกคน ก็ยังไม่เคยมาเลยนะ <coughs> ได้ยินมาว่าช่วงนี้นะครับ ทุกคน ก็คือโจรชุดดำกำลังอาละวาดเลยนะครับ ก็คือ เหมือนมันจะมีกันหลายคนเลยนะ แต่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับแต่ ได้ยิน พวกเล่ามาให้ฟังนะทุกคน แต่ถ้าผมเจอแล้วแบบ มันแบบไม่เจอผมนะผมก็จะแอบถ่ายนะทุกคน แต่ถ้าผมเจอแล้วมันอยู่กันหลายคนแล้วมันเจอผมผมก็จะ รีบเลยนะทุกคน ถ้าผมเจอนะครับ ก็รอดูกันเลยนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ผมได้ยินมานะ เพื่อนผมเล่ามาให้ฟังก็คือ พวกนี้มันจะ โหดมากเลยนะทุกคน คือมันก็ โหดพอๆกับแก๊งไอ้โผดเลยนะ ไม่แน่อาจจะโหดกว่านะทุกคน โจรชุดดำนี้อาจจะโหดกว่า กลุ่มไอ้โผดนะทุกคน ผมฟังจากเพื่อนผมเล่ามาแล้วนะครับ คือมัน อันนี้เลยนะทุกคน ถ้ามันจับคนได้นะครับ คนที่มันต้องการนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่ลายนะครับว่าจะโดนอะไรนะทุกคน เดินมาตั้งนานนะครับทางตันนะทุกคน ไปไม่ได้นะ ผมก็ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะทุกคน คือเราต้องระวังตัวตลอดเวลาเลยนะ แล้วผมก็จะพยายามจะเดินไม่ดังมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินดังเดี๋ยวมันรู้ตัวนะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ใครไม่รู้นะมันนั่งนอนอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม ผมก็เกือบจะไม่เห็นแล้วนะ แต่นี่เขาใส่ชุดสี ออกน้ำตาลนะทุกคน ครีมนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ใช่พวกโจรชุดดำนะทุกคน พอผมฟังมานี่มันบอกว่าจะเป็น คนแต่งตัวชุดสีดำหมดเลยนะ แล้วก็ดุมาก เดี๋ยวผมจะไปสะกิดเขานะ เขาเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน ผมยังไม่อยากปลุกเขานะ พี่ครับ พี่เอ้ยพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ใครเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นครับพี่
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้
อะไรเนี่ย ที่นี่ในป่าดิพี่
โอ้ เหรอ
เอาพี่มานอนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เออแป๊บนึง มึงเจอไอ้คนใส่ชุดดำๆไหมวะ ดำดำทั้งตัวเลยใส่รองเท้าใส่อะไรดำหมดเลยอ่ะ ผม มึงเจอบ้างไหม
ไม่เคยเจอเลยลุง
เหรอ
แต่เหมือนได้ยินมาอยู่นะ
โอ้ย
อย่าบอกนะว่าลุงไปเจอ อุ้ยแขนลุงไปโดนอะไรอ่ะ
กูล้มไปเลยกูหนีมัน
โอ้ แผลใหญ่เลยนี่หว่า
โอ้มันตามกูชิบหายเลย เดี๋ยวกูจะเล่ามึงจะฟังไหม
ได้ลุง
แป๊บนึงแป๊บนึงกูขอนอนนะ แล้วกูมานอนตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
ไหวปะเนี่ยลุง
ได้ได้ได้มันตามกูโคตรไกลเลยหมอเนี่ย
แล้ว ลุงนี่มันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอ
ไม่รู้กูจำไม่ได้เมื่อเช้ามั้งกูจำไม่ได้นะ ไม่รู้มันตามมาอีกหรือเปล่าเนี่ยกูยังไม่แน่ใจกูมานอนตรงนี้ได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือลุงเจอมันที่โซนนี้ใช่ไหมลุง
ไม่รู้กูหนีมาถึงไหนกูยังไม่แน่ใจเลย แต่มันมีมีดนะต้องระวังเลย
มีมีดเหรอพี่
แต่กูจำได้แล้ว
พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เหมือน กูเคยโดนมันจับใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันเนี่ยมันคุย มันเกี่ยวกับเพื่อนกูมันก็บอกไป มันพูดเกี่ยวกับเพื่อนกูแล้วก็ มันมีคนมาช่วย มันมีคนมาช่วยใช่ไหมล่ะกูก็ไม่รู้นะใครแต่มันเป็นวัยรุ่นเลยแบบ ถือมีดถืออะไรพร้อมหมดแบบอาวุธครบมืออ่ะ มันเข้ามาช่วยมันบอกให้กูหนีไปกูก็หนีมา กูหนีจนมาถึงเนี่ยแล้วก็ กูหนีไปไม่ไกลเท่าไหร่นะใกล้ๆกูก็คอยดูพวกมันด้วยสักพักมันตามกูเนี่ยกูต้องมาหนีเนี่ยหนีมาถึงนี่เลยเนี่ย แต่น่ากลัวจริงกูบอกเลย มัน
แล้ว <coughs> พี่บอกลักษณะมันได้ไหมว่ามันเป็นยังไงอะรูปร่างมัน
กูไม่รู้แต่กูพูดได้คำเดียวอ่ะ มันใส่แต่ชุดดำอ่ะชุดดำกางเกงดำ หมวกที่ไหนดำหมดเลย
แล้วก็มันถือมีดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ถือมีดด้วย กูสยองเลยกูเห็นอ่ะ
อืม
อันตรายกูบอกเลย
ผมยังไม่เคยเจอนะผมอยากจะเจอมันอยู่นะ
ต้องระวังด้วยมึงต้องมีอาวุธนะถ้ามึงจะเจอมันอ่ะ
มันมีมีดใช่ไหมลุง
มันมีมีดแต่มีดแค่อันเดียว
แล้วไอ้พวกนี้มันอยู่กันกี่คนอ่ะ
กูก็ไม่รู้นะแต่กูบอกมันบอกกูว่า มันมีเพื่อนด้วย เพื่อนมันโดนจัดการไปกูก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมาเล่นงานกูมันบอกกูไม่รู้จักไอ้คนที่จัดการเพื่อนมัน
มันบอกว่าลุงรู้จักคนที่จัดการเพื่อนมันมันก็เลยจะ
แล้วก็มันจะเล่นกูเนี่ย
อ๋อ แต่ลุงก็
สงสัยแค้นมั้ง
ลุงหนีมาได้เพราะมีคนช่วยอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่เป็นวัยรุ่นหนุ่มๆเลยอยากเจอยิบหายใช่มึงบอกน่ะ
อ๋อนั่นไม่ใช่ผมนะ
ไม่น่าใช่เหรออันนั้นมันแต่งตัวแบบ
รุ่นราวเดียวกับผมไหม
ประมาณเนี้ยบึกๆแบบนี้เลย แต่ผมยาวอ่ะแบบไม่ใช่ทรงแบบมึงอ่ะ
อ๋อ
ผมยาวๆถือมีดถืออะไรพร้อมหมด
แต่ลุงโชคดีนะที่หนีมาได้เนี่ย
เออกูอยากจะขอบคุณมันมากๆที่มาช่วยไม่งั้นนี่กูไม่รอดแล้วจังหวะนั้นนี่กูคิดถึงหน้าลูกเมียกูชิบหายเลย
พรุ่งนี้มันโพกหน้าใช่ไหมลุง
อ่ามันโพกหน้าเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีดำรองเท้าอีก ดำหมดแล้วก็แบบ กูไม่อยากจะเห็นมันเลย
ก็คือถ้าคนนั้นไม่มาช่วยลุงนี่ลุงอาจจะตายได้ใช่ไหม
กูไม่รอดหรอก
อืม เป็นเหมือนที่ผมได้ยินเลยนะทุกคน
มึงระวังตัวด้วยนะ
คือเหมือนที่ผมได้ยินมาเลยนะ
กูก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่แถวนี้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ยลุง ไปก่อนไปก่อน ใช่ไหมใช่ไหม
มึงระวังมึงระวังกูไปก่อน
ลุงไปก่อนเลยลุงไปก่อนเลย ลุงไปก่อนเลยลุงไปก่อนเลย แต่ผมจะดูทางให้พี่เขานะไอ้ยลุงเขานะ ดูหน้าน่าจะแก่แล้วนะทุกคนแต่ผมเผื่อไปเรียกพี่นะ
มึงคิดว่าพวกมึงจะรอดหรอวะ
หนีไปก่อนลุงหนีไปก่อน
ผมไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยลุงอย่าไปตะโกนมันดิ เดี๋ยวมันก็ตามมาแล้ว
ทางตัน
เฮ้ยลุง ลุง
ผมไม่เกี่ยวพวกมึง
ลุงแอบ ทำไมแอบกัน
มอบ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  ทางตันไปไหนไม่ได้ต้องหมอบอย่างเดียว เงียบๆไว้ มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ดูเหมือน มันจะมาทางนี้ พวกมึง หนีกูไม่รอดหรอก
ฟังมันหาไม่ต้องนะ
ไอ้แกออกมา วันนี้กูจะเอาหัวมึง ไปให้ครอบครัวเพื่อนกูดู พวกมึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
มันจะไม่
เฮ้ยไอ้ลุงมอบมันจริง
วันนี้พวกมึงสองคน
มันฉลาดนะเว้ย
คนหนึ่งต้องตาย
มอบมอบมอบ
เพื่อชดใช้ในสิ่งที่พวกมึงทำ พวกมึงอยู่ไหน
เฮ้ย มันจะมาเจอเราเปล่าพี่
วันนี้กูจะฆ่ามึงให้ได้ อยู่ไหนวะ
เราต้องเงียบนะทุกคน
มันไปยัง
ยังลุงยัง
ไอ้แก อยู่ไหน
รอให้มันไปก่อนนะทุกคน
วันนี้กูไม่ได้ศพพวกมึง กูก็ไม่ให้พวกมึงออกจากป่าหรอก ออกมา พวกมึงออกมา
ถ้ามันลงแล้วเราวิ่งขึ้นได้เลยนะเว้ย
มึงออกมา
แต่รอแป๊บนึงไม่ปลอดภัย
ลุงว่ามันมีกี่คนลุง
กูเจอเมื่อเช้าอะแค่คนเดียว แต่มันบอกว่ามันมีเพื่อนนะดิ
ไม่เสี่ยงดีกว่านะ
ฮะ
เราไม่เสี่ยงนะ
เออ ให้มันไปก่อน ให้มันเงียบๆก่อน เงียบไปแล้วดู ปลอดภัยแล้วมั้ง สัตว์เอ้ย ตกใจ
ดีนะเราไม่ออกไป ทุกคนก็คือ
มันเป็นตัวล่อได้ไหม
ได้ลุง เดี๋ยวลุง
ไม่ปลอดภัยแยกย้ายกันดีกว่าไป
แล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนอะ
กูไม่รู้ตัวใครตัวมันก่อนจังหวะเนี้ย
แต่ลุงออกไปนี่ก่อนก็ได้ นำลุงไปก่อนเลย มันขึ้นไป
มันตันนะดิกูจะไปทางไหน
ตามผมมา เดี๋ยวผมจะนำลุงนะทุกคน คอยดูต้นทางให้ลุงด้วยนะ ลุงมา ลุงมาแล้ว อะไรนะลุง
ไปก่อนเลย
ลุงไม่ไปกับผมเหรอ
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ย เกือบไม่รอดนะทุกคน ดีนะมันไม่เจอตัวพวกผมตอนพวกผมวิ่งหนีนะครับ ถ้ามันเจอนี่มันแย่แน่เลยเราแย่แน่เลยนะทุกคน มันน่าจะรู้ที่แอบพวกผมนะ แต่ลุง บอกให้ผมไปก่อนเลยนะ ลุงเขาแยกไปอีกทางหนึ่งนะทุกคน แต่ผมว่าลุงเขาคงจะไม่ไปโดนซ้ำสามแล้วนะทุกคน ตอนนี้แป๊บนึงนะผมคันนะทุกคน แขนลุงนะครับทุกคน แขนลุงมีแผลใหญ่มากเลยนะ เหมือนรอยโดนมีดปาดหนังเลยนะนี่ผมไม่ได้หยอกนะทุกคน ที่ลุงเขาบอกว่าล้มอ่ะ ผมไปดูนะโหแผลโคตรใหญ่นะทุกคน ลุงแกก็ เกือบจะไม่รอดนะ ที่เขา เท่าที่ผมฟังมาที่เขาเล่ามานะก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งครับช่วยแกไว้นะทุกคน เพราะเขาบอกแล้วว่าเป็นวัยรุ่นเป็นผมเนี่ยนะครับก็รุ่นคราวเดียวกับผมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะเป็นเพื่อนผมหรือเปล่านะครับทุกคน ไม่แน่ใจนะ ก็ลุงบอกว่าถ้าไม่ได้ชายคนนั้นนะลุงอาจจะ ไม่เหลือแล้วนะทุกคนอาจจะ ลุงอาจจะไม่อยู่แล้วนั่นเองนะ อ๋อ อันนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับเลยนะ คนดูป่าดิ ทุกคนดูนะ โคตรรกนะครับ แล้วผมต้องหาทางกลับนะ เดี๋ยวนะครับ ผมว่านะ ลุงน่าจะ ปลอดภัยแล้วนะ ว่าลุงเขาน่าจะไม่ นี้ไปให้มันจับอีกแล้วนะทุกคน เอาละทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวหาทางออกจากป่านี้ก่อนนะทุกคน ผมก็เริ่มจะ งงแล้วนะ ผมก็มาครั้งแรกนะครับ เริ่มจะงงทิศแล้วนะ ครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ